องค์การตลาดที่ดำเนินธุรกิจจำหน่ายข้าวสารอาหารดิบให้แก่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน วางมาตรการเข้มรับมือโควิด สิบเก้า ระบาด เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภค ธุรกิจยังเปิดดำเนินการตามปกติภายใต้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อรับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนี้ Distancing เว้นระยะห่างระหว่างกันในทุกส่วนงานธุรกิจและบริการขององค์การตลาด Mask Wearing สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา Hand Washing ตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมือ ก่อนเข้าพื้นที่ทุกจุดบริการขององค์การตลาดรวมถึงคลังสินค้า Testing ตรวจคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าพื้นที่คลังสินค้าและตลาดทุกสาขา ตรวจคัดกรองพนักงานขับรถขนส่งสินค้าก่อนเข้าจุดรับส่งสินค้าทุกครั้ง ไทยชนะ รายงานตัวผ่านแอปไทยชนะก่อนเข้าพื้นที่บริการ องค์การตลาดยังเพิ่มยุทธศาสตร์เชิงรุกให้กับทุกธุรกิจ โดยฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่ส่วนต่างๆ ทั้งภายในห้องสำนักงาน คลังสินค้า การฆ่าเชื้อโรคในไลน์การผลิต รวมไปถึงการพ่นฆ่าเชื้อในรถขนส่ง เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้า อย่างไรก็ตาม หากเกิดการชะลอตัวของการผลิต เบื้องต้นประเมินว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจจำหน่ายข้าวสารอาหารดิบขององค์การตลาด และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะคงคุณภาพเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆไปยังผู้บริโภคของเราต่อไป